สวัสดีค่ะ มื้อนี้หนองบา ชาแนล พาเข้าสวนยางนะคะ สิพามาเบิ่งยางค่ะ ยางต้นนี้เพิ่นปี2ปีก่อนนะคะ เป็นยางหน้าตายค่ะพี่น้อง ก่อนหน้านี้ออกดีค่ะ เพราะว่าเพิ่นต้นใหญ่แฮง แต่ว่า2ปีที่ผ่านมาหน้าตายนะคะ กรีดบ่ออก ก็เลยหยุดกรีดนะคะ ปล่อยเพิ่นไว้ก่อน ให้เพิ่นรักษาตัวก่อนนะคะ พี่น้อง มาปีนี้ เปลือกเพิ่นแตกค่ะ เปลือกแตก เปลือกแตกนะคะ ถึงเป็นหน้าเก่านะคะ เปลือกเก่าจะแตกออกนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ปีนี้เลยมาลองกรีดใหม่เบิ่งค่ะ เปลี่ยนทางใหม่ ปีนี้เปลี่ยนหน้าลองกรีดเบิ่ง มีดเดียวนะคะ ถือว่าออกดีนะคะ อันนี้ก็บ่ได้ใส่ยาเร่งหรือว่าใส่สารหรือว่าใส่ปุ๋ยหว่านเป็นพิเศษกว่าทุกปีนะคะ ก็คือ การแนวปฏิบัติก็คือตามปกติทุกปีนะคะ หว่านปุ๋ยธรรมดานะคะ บทสรุปนี่ก็คือลองผิดลองถูกอะพี่น้อง คืออันใดมันบ่ออกเลยหยุดไว้ก่อนนะคะ หน้ายางต้นใดนี่ ยางบ่ไหล ยางหน้าตายก็หยุดพักไว้ก่อนนะคะ ปี2ปีลองมากรีดเบิ่ง ก็คืออย่างที่เห็นนี่แหละพี่น้อง กลับมาออกดีคือเก่าค่ะ ให้เพิ่นดูแลเจ้าของก่อนนะคะ นะพี่น้อง ผู้ใดยางหน้าตายก็หยุดไปก่อนนะพี่น้องเด้อ กรีดต้นใหม่ก่อน กรีดต้นใหม่ ต้นนี้ก็พักไว้ก่อนนะคะ ก็มีหลายต้นค่ะ ต้นนี้ก็คือกันค่ะ นะคะ เปลือกมันจะแตกออก ปีนี้มาลองกรีดเบิ่งใหม่นะคะ ก็ออกแน่อยู่ค่ะ นี่คือต้นที่หน้าตายนะคะ ก็หยุดไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้บ่ทันได้กรีดนะคะ แต่ว่าเปลือกกำลังแตกเด้อค่ะนี่ ปีนี้ ปีหน้าพุ้นค่ะสิลองเบิ่ง ปีนี้ยังบ่ทันได้กรีดนะคะ ปล่อยเพิ่นไว้ก่อน อันนี้คือกันค่ะ ต้นนี้ หน้าตายหลายค่ะ เปลือกแตก เอาละค่ะพี่น้อง คลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกค่ะว่าเป็นจั่งใดช่วงหน้าหนาว เข้าหน้าหนาว ยางสิออกดีส่ำใดนะคะ สวัสดีค่ะ